วันนี้ไม่ได้มาพูดคนเดียวด้วยนะจ๊ะวันนี้ไม่ได้มาพูดคนเดียวด้วย หลายคนนะคงได้ตามข่าวช่วงนี้นะคะ CEO มีเปิดนะคะตลาดที่กัมพูชา เชื่อไหมคะวันนี้ เรามีแขกรับเชิญนะคะเพื่อนบ้านของเราประเทศเพื่อนบ้านของเราที่จะมาตอกย้ำนะคะว่า Merris กับเม็ดอมเพอร์เพอรีพลัสเนี่ย ที่ได้นำออกไปสู่กัมพูชาแล้วเนี่ย ทำงานยังไง ฮะเจ๋งเหมือนในประเทศไทยไหมจริงไม่จริงอยากฟังไหมคะอยากฟังไหมคะวันนี้นะคะแขกรับเชิญของเรานะคะก็คือน้องนางนะคะน้องนางนะคะเป็นอยู่ที่เป็นผู้นำที่กัมพูชาค่ะแล้วก็ได้นำน้ำ Merris ของเราเนี่ยออกไปทำการตลาดนะคะแล้วก็ออกไปสู่นะคะที่กัมพูชามาเป็นเวลาเดือนกว่าแล้วค่ะ นะคะทำคู่กับคุณหมวยคุณสาลินนะคะผู้นำที่ทำมาเป็นเดือนกว่าแล้วแล้ววันนี้น้องนางก็จะมาแชร์เรื่องราวดีๆว่า Merris นำไปดื่มที่นู่นแล้วตอบโจทย์ยังไงได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างน้องนางคะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะบอส
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ตอนแรกบัญชีคา CO Arm นะคะ แล้วก็ผู้บริหารทุกท่านนะคะ แล้วก็ผู้นำทุกท่านค่ะ แล้วก็ ผู้สมาชิกทุกท่านที่อยู่ในซูมนะคะ แล้วก็หนูก็เป็นชื่อสมนางนะคะ มาจากประเทศกัมพูชาค่ะ ตอนแรกหนูก็ ขอบคุณพี่ยา แล้วก็คนบู คนมี แล้วก็พี่หมวยที่ แนะนำให้หนูรู้จัก Merris นะคะ แล้วก็หนูก็ได้ซื้อ Merris กับลูกอมฆ่าเชื้อ Merris ไปให้พ่อหนูกิน พ่อหนูแก เหมือนทอเสียงอักเสบมาครึ่งปีแล้ว แกพูดไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ได้กินน้ำหมดไป12ขวด แล้วก็ลูกอมหมดไป40เม็ดตอนนี้เขาพูดชัดขึ้นค่ะ พูดชัดเหมือนปกติแล้ว แล้วก็หนูก็ไปแนะนำให้น้าหนูอีกคนนึงเข้ากิน แกก็เป็น เหมือน เขาเคยเรียกว่ากรดไหลย้อนนะคะ กรดในกระเพาะแสบกระเพาะ แล้วก็ทำให้แก ไอทุกคืน นอนไม่หลับเลย ไอตลอดค่ะ แล้วก็แกก็กินน้ำหมดไป ลังครึ่ง แล้วก็ลูกอมไปหนึ่งลังแล้ว ตอนนี้แกดีขึ้น แกไม่แสบท้องไม่ร้อนท้อง แล้วก็กดแกก็ไม่ กดเหมือนว่ากรดไหลย้อนแกก็ไม่มีอีก เวลาแกไอมาแกก็ไม่ตกเหมือนเห็ด เวลาแกไอมาเหมือนตกเห็ดขาวๆออกมาด้วย ตอนที่แกกินไปหมดไปลังครึ่ง แล้วก็ ลูกอมไปอีกหนึ่งลัง แกก็ไม่มีตกขาวมาอีก เหมือนว่าไอไม่มีตกเห็ดจะออกมาค่ะ แล้วก็แกดีขึ้น แล้วก็ตอนนี้แกกินไปเรื่อยๆอะค่ะ แล้วก็หนูดีใจที่เห็นนาหนูกับพ่อหนูดีแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงทำให้หนูรู้จักกับ Merris หนูมีความสุขมากเลย แล้วก็หนูก็เหมือนว่าหนูก็มีความสุขจริงๆก็เห็นครอบครัวหนูมีความสุขทำให้หนูอ่ะ ได้ตั้ง พอหนูสุขภาพแข็งแรงกับนาหนูแข็งแรงแล้วก็ทำให้หนูมีกำไรได้มาด้วยนะคะ ก็บอส
แล้วที่คุณน้าที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนี่เป็นยังไงบ้างคะผู้ป่วยติดเตียง
หนูประทับใจที่สุดค่ะ อ๋อของลุงอะค่ะแกอะกินแกกิน
ค่ะ
ลูกเหมือนว่าพอเขาเห็นสงสารลุงอะแกก็เหมือนว่าแกติดเตียงนอนติดเตียงแกไปบอก เหมือนว่าแกบอกฟังลูกฟังหลานว่าแกไม่รอดแล้ว แล้วก็แกพอก็สงสารก็เอาน้ำไป2 ขวดแล้วก็ลูกอมไป10 เม็ด แกก็กินแกก็ดีขึ้น ดีขึ้นแกเดินได้แล้วก็แกมาขอบคุณพ่อที่ทำที่นำน้ำเบอร์ริสกับลูกอมอ่ะไปให้แกกินทำให้แกสุขภาพดีเดินได้แกก็ขอบคุณพ่อมากเลย ที่ทำให้แกเดินได้แล้วก็ แข็งแรงขึ้นนะคะ
โอเคเลยโหสุดยอดเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณน้องนางมากๆเลยค่ะขอบคุณน้องนางมากๆเลยนะคะน้องนางนี่อยู่อุดรนะคะทุกท่านคะเป็นชาวกัมพูชาพูดไทยได้แต่ไม่ค่อยชัดเนาะน้องนางก็บอกว่าคุณพ่อเนี่ยท่อเสียงอักเสบพอดื่มน้ำ Merris ตอนนี้หายแล้วดีขึ้นพูดชัดขึ้นจากที่พูดไม่ชัดเดี๋ยวฉันแปลนิดนึงนะคะแล้วก็คุณน้าเนี่ยเป็นกรดไหลย้อนอัดคลิปให้เราด้วยแต่พูดเป็นภาษากัมพูชาหลายท่านคงได้เห็นคลิปนี้แล้วนะคะแล้วก็บอกเลยว่าจะเป็นกรดไหลย้อนแสบขึ้นมาคอตอนนี้หายเลยค่ะคุณน้ามีรูปประกอบด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นคุณลุงที่อยู่ข้างบ้านของน้องนางที่อยู่กัมพูชาด้วยคุณพ่อนะคะได้น้ำปุ๊บเนี่ยนะคะก็เลยเห็นสงสารคุณลุงคนนี้นอนติดเตียงมาเป็นเวลาเป็นปีแล้วค่ะ คุณลุงคนนี้ก็ได้สั่งเสียลูกๆหมดแล้วว่า พ่อจะนะพ่อไม่รอดแล้วนะพ่อไปต่อไม่ได้แล้วนะ แล้วทีเนี้ยพ่อน้องนางเนี่ยสงสารก็เลยเอาน้ำไปให้2 ขวดกับเม็ดอม10ทุกท่านคะ รู้ไหมคะเกิดอะไรขึ้น คุณลุงท่านนี้เดินได้ค่ะเหลือเชื่อปะ อย่ามาด่ากันนะว่าเวอร์อะจริงๆคือเขาก็แชร์มาเราก็เล่าสู่กันฟังว่า มันสุดยอดขนาดนั้นเลยเราก็แบบนึกถึงเคสคุณแบบนึกถึงเคสคุณนันทฉัตรเลยเอาพูดตรงๆเลยนะฉันฟังปุ๊บฉันบอก เฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยแล้วน้องนางก็แชร์ได้แบบตอนนี้เราเหมือนกับเขาประทับใจ Merris มากทุกท่านรู้ไหมคะกว่าเขาจะเดินทางไปถึงชายแดนกว่าเขาจะเอาน้ำเข้าไปถึงหมู่บ้านเขาเนี่ยเขามีความแบบโอ้โหแบบอดทนแล้วก็แบบเคลื่อน Merris ไปสู่กัมพูชาไปเลยว่าเดือนกว่าแล้วตอนนี้บอกเลยว่าตลาดแล้วก็ทีมมีมากกว่า100รหัสองค์กรที่เติบโตภายใต้คุณสารินคุณหมวยนะคะคุณนางนะคะแล้วก็นี่แหละค่ะเป็นอะไรที่แบบคือเรารู้สึกแบบเฮ้ยเพื่อนบ้านเราก็ได้กินน้ำดีๆเราก็รู้สึกแบบดีใจมากๆเลยค่ะแบบนี่แหละค่ะวันนี้ก็นี่คืออีกหนึ่งเสียงมาตอกย้ำนะคะมาตอกย้ำให้ทุกท่านนะคะที่เป็น partner เป็นนักธุรกิจกับเรานะคะได้ว่าโอ้นะมีคนกินดีแล้วก็เราก็ไปนำไปเล่าต่อ แล้วก็เขาถึงบอกว่าเล่าเรื่อง Merris ชีวิต happy จริงไม่จริงแค่ฟังแล้วก็ happy ตามยิ้มตามแล้วก็มีความสุขตามเลยกดหัวใจรัวๆให้คุณนางกันด้วยนะคะวันนี้